วิธีการเปิดตู้แล้วก็ดูข้อมูลเจ้าของตู้นะคะ ก็คือให้ให้จิ้มแช่ตรงนี้ ตรงใบไม้ มันก็จะให้ใส่รหัสผ่าน รหัสผ่าน อันนี้สามารถเปลี่ยนได้ แต่อันนี้เราใส่อันเดิมก่อนที่ที่มาจากบริษัท แล้วก็กดตกลง นี่มันจะเข้ามาเมนูหลังบ้าน พี่จะสามารถดูข้อมูลในตู้ของเราได้ ข้อมูลตู้มีเครดิต หนึ่งพัน บาทตอนนี้ที่พี่เติมเข้าไป
อืม
แล้วก็ตรงนี้จะเป็นข้อมูลเหรียญแบงค์ ถ้ามีลูกค้ามาหยอดเติมเข้าไปจะเขาจะนับเหรียญนับแบงค์ให้ด้วย แต่ว่าเวลาเราเปิดตู้แล้วเอาเงินออกนะเราต้องกดล้างค่าเป็นศูนย์ให้เขาเริ่มนับใหม่
อืม
ถ้าพี่ไม่กดล้างค่าเป็นศูนย์มันก็จะนับไปเรื่อยๆ
อืม
เป็นเป็นหมื่นเป็นแสน
อืม
อ่า อันนี้ต้องกดล้างค่าเป็นศูนย์เนาะเวลา อันนี้จะเป็นรายงานรายงานว่าใครมาทำรายการอะไรบ้าง
อืม
ถ้าถ้าทำรายการสำเร็จถูกต้องจะเป็นเครื่องหมายถูกสีเขียว ถ้าทำไม่สำเร็จจะเป็นกากบาทสีแดง อาจจะเป็นเติมเงินอ่าผิดค่ายผิดผิดเบอร์อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อา
ให้เขาโทรไปที่ call center นะคะพี่ อันนี้เบอร์ call center อันนี้ก็คือ
อืม
ไลน์ call center
อืม
นี่โทรไปเบอร์นี้ได้เลย ถ้าเติม
เติมผิด
ถ้าเติมเงินผิดใช่ค่ะ ถ้าเงินเติมแล้วไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ย เติมเบอร์เติมผิดเบอร์อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้จะเป็นตั้งค่าธรรมเนียม ตั้งได้เฉพาะอ่าเติมเงินมือถือนะคะ ที่ว่าค่าธรรมเนียมเราเติมเติมสิบบาท ค่าธรรมเนียมเท่าไหร่เติมเนี่ยสิบบาท ค่าธรรมเนียมสามบาทยี่สิบค่าธรรมเนียมอันนี้เราสามารถแก้ไขได้ แต่อันนี้คือเราตั้งค่ามาจากบริษัทแล้ว คือเป็นมาตรฐานก็คือเอาตามนี้แหละ
อืม
แต่เวลาถ้าเราเปลี่ยนสมมุติเราร้อยหนึ่งเราจะเอาห้าบาทเนี่ยปกติมันสามบาทใช่ไหมพี่ก็ลบออกเลย ลบแล้วก็เขียนห้าแล้วก็กดเลขห้าแล้วก็ยืนยัน
อืม
อืม อันนี้เอาตามเอาตามไอ้เดิมเนาะนี่จะประมาณนี้
ไม่ร้อยหนึ่ง อันเก่ามันก็ ห้า บาทแหละ
เหรอ
อา
พี่จะเปลี่ยนเป็นห้าบาทไหม
เปลี่ยนให้หน่อย ห้า บาท อันนี้มัน สาม บาทหมดเหรอ หรือว่าไง?
สามบาทสามบาทต่ำกว่าร้อยร้อยหนึ่งลงมาสามบาท แต่สองร้อยขึ้นไปนะหกบาทเก้าบาทสิบห้าบาทยี่สิบสี่บาทสามสิบบาทพันหนึ่ง
อา อืม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแก้ทีหลัง เอาเมนูอื่นก่อน อันนี้เป็นตั้งค่าเสียงก็คือกดเลื่อนขึ้นเลื่อนลง
บริการ กรุณาเลือกบริการกรุณาเลือกบริการค่ะ
อืม
เอาเท่านี้เนาะ
อา
อันนี้ตั้งค่าความสว่างหน้าจอค่ะ ก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเหมือนกัน อันนี้ Wi-Fi ไม่ต้องไปยุ่งมัน อันนี้เป็น restart เครื่อง ในกรณีที่ว่าหน้าจอค้างมัน error ค่ะพี่ก็กด
อืม
restart เหมือนมือถือเราอะเวลามันหน้าจอค้างเราก็เปิดปิดใหม่ อ่า อันนี้ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้แก้ไข password password ที่ที่ที่จะจะเข้าดูข้อมูลหลังบ้านเนี่ย
อืม
สามารถแก้เป็นเป็นอันอื่นได้ที่พี่จำได้ง่ายๆ แก้พอแก้ตรงนี้ใส่สองครั้งแล้วก็กดตกลงตกลง
เราเลือกเองอะเหรอ
ใช่ใช่พี่จะแก้ไหม
มีกี่ตัวล่ะ
หกตัว หรือพี่จะแก้ทีหลังก็ได้ พี่ก็เอาเลขเดิมก่อน
เอาเอา
ใช้เลขเลขที่บริษัทส่ง เอส เอ็ม เอส มาให้ก่อน แล้วพี่แก้ทีหลังก็ได้ หรือจะแก้ตอนนี้ก็ได้
เอาที่จำง่ายก็ได้ จำจำความจำไม่ค่อยดี
เอาพี่กดเอาเองเลย พี่กดเอง